นึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าฟรีนเบคมีชื่อเข้าชิงขวัญใจมหาชนด้วย แล้วบอกเลยนะคะว่ากระแสมาแรงมากๆ เป็นยังไงบ้างอะน้องฟรีน
โอ้ตื่นเต้นมากๆค่ะ คือไม่คิดว่าแบบเราจะได้มาแบบโชว์ในงานด้วย แล้วก็มีชื่อเข้าชิงด้วยตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ค่ะ น้องเบคคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่ฟรีนบอกเรามีทั้งโชว์ค่ะ แล้วก็มีเข้าชิงด้วยก็รอลุ้นกับทุกคนเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นไหมวันนี้
ๆโอ้ตื่นเต้นมากค่ะ แบบว่า คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมโชว์ แล้วก็ได้มีชื่อเข้าชิงอีกก็คือ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แบบว่าไม่คิดว่าแบบโอ้ชีวิตเราจะได้มีชื่อตรงนี้ค่ะ
นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะปิดโหวตไปแล้วสำหรับขวัญใจมหาชน และเดี๋ยววันนี้เรามารอลุ้นผลนะให้กับน้องฟรีนแล้วก็น้องเบกกี้กันนะคะว่า เอ๊ะ ขวัญใจมหาชนจะเป็นของใครนะคะ เอาใจช่วยเอาใจช่วย วันนี้ลุคคือสวยมากๆ โพเอมทั้งตัว เป็นไงคอนเซปต์ชุดนี้คือเราช่วยคิดมาหรือว่า
อ๋อ
คุณชอนช่วย
เรามาแบบว่า เรียบเรียบหรูละกันใช่
เรียบหรู
เรียบหรู
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสไตล์ที่เราชอบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาแบบเดรสฟูๆค่ะ
ใช่ วันนี้มาแบบเรียบ
ใช่วันนี้ก็แบบปกติจะเห็นทั้งคู่ออกแนวแบบหวานๆหน่อยนะหวานๆวันนี้ก็จะมาเป็นแบบเท่ๆเรียบๆเรียบหรูดูดีนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ฟรีนเบคพบกับพี่ๆสื่อมวลชนด้านนู้นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในบ๊ายบาย โอเค ฟูใจใจฟูมาก ผู้ที่มาแรงมากๆฟรีนเบคเพราะว่า กระแสที่เข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนจริง ๆ แล้ว 10 คู่เนี่ย ก็คือมาแรงทุกคู่จริง ๆ แล้ววันนี้นะคะ ฟรีนเบคเขาก็มีด้อมของเขาอ่ะ มาแล้วก็แบบป้ายใหญ่มากๆเลยอ่ะ มาลุ้นรางวัลกับฟรีนเบคกันนะคะ
แฟนคลับเสียงดีมาก
เป็นคู่ที่น่ารักมาก
หนูรักพ่อ
น้องฟรีนเบคนะคะเขาก็โด่งดังมาจากซีรีส์นะคะ แนวยูรินะคะ แนวยูริเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ก็คล้ายๆกับซีรีส์วายชายชายแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบซีรีส์แนวยูริก็จะเป็นหญิงหญิงซึ่งกระแสแรงมากทั้งไทยแล้วก็แม่จีน
เบกกี้จะมีภาพยนตร์กับพี่ชมพู่
เบ ใช่ไงเราเห็นตัวอย่างแล้วเบกกี้เนี่ยจะมี กำลังจะมีภาพผลงานภาพยนตร์นะเรื่องใหม่ Long Live Love นะคะที่เล่นกับพี่ซันนี่แล้วก็ชมพู่ด้วยนะคะ นี่ ค่ะ
มี daddy แพ็คเดินมา ขอบคุณเด็ก
นี่
นะคะ
เดี๋ยวให้
เดินไปใกล้ๆกับแฟนคลับกันหน่อยนะคะ
คือเดี๋ยวได้ยินอะไร daddy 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 รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี daddy มา แต่จะเป็น daddy ไหนเอาใจรอกันเดี๋ยวเดียว นี่ดิฉันได้เจอน้องฟรีน้องเบย์ก็คือใจฟูละ น่ารัก แล้วอยากจะบอกตัวจริงน้องน่ารักมาก น้องน่ารักมาก
เอาล่ะ คนรอกำลังเดินมาแล้วนะครับผมแต่นี่